สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศิลวี Channel นะครับ วันนี้ลาเต้ก็จะมาทำเมนูไข่นกกระทาห่อเกี๊ยวทอดนะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ เอาไว้ทานเล่นๆก็ได้ครับ หรือว่าจะสามารถนำไปต่อยอดเพื่อทำขายก็ได้นะครับ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ลาเต้จะทำสองส่วนนะครับ ก็คือจะทำน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี๊ยวห่อไข่นกกระทาทอดนะครับ อันดับแรกเราต้องมีไข่นกกระทาต้มสุกนะครับ แกะเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ อันดับที่สองก็คือจะเป็นในส่วนของแผ่นเกี๊ยวนะครับ แผ่นเกี๊ยว แล้วก็ส่วนด้านนี้จะเป็นน้ำน้ำเปล่าผสมแป้งมันนะครับ เอาไว้ติดติดแผ่นเกี๊ยวเวลาที่เราห่อไข่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ทำนะครับว่าทำยังไงนะครับ และส่วนที่สองก็คือจะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มนะครับ ก็จะมีน้ำส้มสายชูครับ พริกกระเทียมนะครับ โขลกหยาบนะครับ แล้วก็จะมีเกลือป่นนะครับ มีน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำเปล่าครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันนะครับ ว่ามีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเริ่มต้นจากการทำน้ำจิ้มก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันก่อนนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ เติมน้ำเปล่าลงไปก่อนเลย เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ คนส่วนผสมทั้งหมดที่ใส่เข้าไปนะครับ ให้เข้ากัน หลังจากที่ส่วนผสมละลายแล้วนะครับ เราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะครับ ส่วนผสมน้ำจิ้มของเราก็จะดูสีสันสดใสน่าทานนะครับ อันนี้คนไปสักครู่นึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็พักให้เขาเย็นสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนกันต่อไปกันเลยนะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาทำการห่อไข่กันนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เกี๊ยวที่เราได้มานะครับ ก็คือมันจะมีแป้งเกาะอยู่นะครับ อันนี้ลาเต้แนะนำนะครับว่าให้ขูดเอาแป้งออกสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทอดนะครับ น้ำมันมันจะได้ไม่ขุ่นนะครับ ก็คือขั้นตอนนี้ให้ขูดอย่างระมัดระวังและเบามือนะครับ ให้เอาแป้งออกนะครับ ให้เยอะที่สุดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการห่อไข่นะครับ ใช้มือแตะน้ำผสมน้ำแป้งแป้งมันนะครับ นี่ครับ แปะเยอะนิดนึงก็ได้นะครับ กัน หลุดออกมานะครับ เราได้ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าอาจจะห่อไม่สวยเท่าไหร่ ตอนนี้เราได้ห่อ ไข่นกกระทาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเรานำไปทอดกันนะครับ